สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอส ซี มาอิสคานะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้ก็เป็นวันที่ หก เดือน แปด แล้วนะครับ มาเจอกับผมนะกันอยู่ที่เดิมนะครับ วันนี้อยู่ที่ช่องรถเก๋งมือสอง by มาอิสคานะครับ วันนี้ผมมีรถเก๋ง city car นะฮะ ราคาเบาๆนะครับนะ ออกรถฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับ ลูกค้าเลยได้อยู่ประมาณ อ่าประมาณหมื่นหมื่นสองนะ ออกรถคันนี้คนเดียวได้เลยนะครับ อ่าใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลย ก่อนที่เราไปชมในสุดตัวรายละเอียดของเจ้าตัว Vios ที อาร์ ดี คันนี้รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อย เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าเจ้าตัว Vios คันนี้น่าสนใจไงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Vios Gen สาม นั่นเองนะครับอ่าได้ เป็นตัวเครื่องนะครับเบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร นะครับ เป็นตัวแต่งพิเศษ ที อาร์ ดี Sportivo นะครับ ปี สองพันสิบสาม เกียร์ออโต้นะครับ ป้ายทะเบียนนี้เลย หกสามหนึ่ง นะ ไม่ใช้งานไปประมาณแสนห้านะครับ อ่า สวยๆ นะครับ สวยๆ แบบนี้เลย ใครที่แบบอยากได้รถสวยๆ อยากได้แบบตัวพิเศษก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ คันนี้นะฮะ ก็เป็นรถที่เพิ่งเข้ามานะครับ นะ เพิ่งเข้ามา ปรับสภาพยังไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็นนะครับ ไฟหน้าโคมดำแบบนี้นะฮะ นะ เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับ นี่ แล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกนะฮะ กระจังหน้านะครับ ที่เป็นสีโครเมียมนะฮะ ได้เป็นล้อแม็กนะครับ ขอบ สิบห้า นะครับ ตัวเครื่องยนต์เบนซิน วี วี ที ไอ นะครับ นี้ได้เป็นยางนะครับ ฮังกุ๊กนะครับ ได้เป็นยางฮังกุ๊กปี สองพันสิบเก้า นะครับ นี่ล้อแม็กขอบ สิบห้า นะฮะ ดิสเบรก เรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงลงช่วงล่างเดิมๆเลยนะครับ อ่ากระจกนะฮะยังเป็น manual อยู่นะครับ ยังไม่เป็นไฟฟ้านะ ตัวนี้ก็คือเดิมอ่ะ มันเป็นตัว J นะครับ แล้วก็นะครับทาง Toyota นะครับ เอามาเป็นตัวแต่งพิเศษนะ เป็นตัว ที อาร์ ดี Sportivo นะครับ ติดฟุงติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับ ดิสเบรกคู่หน้า ดัมเบรกหลัง นะครับ มีสปอยเลอร์มาให้นะครับ นะไฟท้าย สาม ชั้นแบบนี้ มีสเกิร์ตรอบคันนะครับ อ่า ซึ่งเป็นชุดแต่ง ที อาร์ ดี เลยนะครับ นี่นะครับ ก็ราคาเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีใต้คลิปนะลูกค้า คันนี้เพิ่งเข้ามานะฮะยังไม่ได้ราคานะครับ แต่ก็มาทำรีวิวให้ลูกค้าได้ดูก่อน นะครับ เพื่อที่แบบใครที่กำลังมองหาเข้ามาเห็นคลิปนี้นะครับ อ่า เรามีรถคันนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามกันได้นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ อ่ะ ไปดูภายในกันต่อ ในส่วนตัวภายในนะครับคันนี้นะครับเบาะสีสวยมากนะแผงประตูต่างๆนะครับ จะเป็นสีดำตัดส้มนะลูกค้า อันนี้คือมาจากโรงงานเลยนะครับ นะคือเป็นเบาะตัว ที อาร์ ดี Sportivo นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะเป็นเบาะผ้าตัดกับตัวหนังนะครับพวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็นสามก้าน Airbag นะครับคู่หน้านะครับ มีจอมาให้นะครับ จากโรงงานเลย นะครับ มีมีจอมาให้ นะครับ กระจกก็จะเป็นไฟฟ้านะฮะแต่กระจกตรงด้านข้างปรับแบบแมนนวลนะครับ นี่เลยน็อตเดิร์ดไม่มีขยับนะเดิมๆเลยนะครับ เบาะสวยๆ นะครับ ก็ นะเข้ามาดูมาทดลองขับกันก่อนได้นะครับพวงมาลัยนะครับสามก้านแบบนี้นะฮะ นี่เราเอามาหุ้มใหม่แล้วนะฮะลูกค้า นะครับ เอามาหุ้มใหม่ให้แล้วนะครับ แล้วก็จอนะครับก็จะเป็นของ Toyota เลยนะครับ อันนี้มาจากโรงงานเลยนะครับ เป็นจอ นะรองรับในส่วนบลูทูธบลูทูธได้หมดนะครับ ดี วี ดี นะครับ นะ แล้วก็ไมล์นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันสองร้อยแปดสิบแปดกิโลนะครับ เกียร์ออโต้ แต่ข้ามบันไดแบบนี้มี shift lock มาให้นะครับ นี่เลยสวยๆนะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ก็ให้มาดูคร่าวๆ ประมาณนี้นะครับ ก็สนใจก็ติดต่อมาได้เลย ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์ดีได้เลยนะครับ นะฮะก็ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะสำหรับวันนี้ผมไมค์คาก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ